สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการน้ำมี่นะครับ CH เช่นเคยนะครับผมซึ่ง วันนี้นะครับผมก็อยู่ในช่วงรีวิวเซิร์ฟนะฮะเป็น Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.14.2 นะครับผม โอเค วันนี้นะครับก็จะมารีวิวเซิร์ฟนะครับผม เซิร์ฟที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าเขาได้ทำการปรับปรุงใหม่นะก็อยากให้มาเล่นกันนะครับ สนุกนะเซิร์ฟนี้นะ สนุกอยู่นะพอตัวนะโอเค วันนี้ก็เซิร์ฟที่ชื่อว่า MC FUNNY นะครับ ซึ่งรู้สึกว่ารีวิวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมั้งนะครับจำไม่ได้ละ เรามาดูกันว่าเซิร์ฟนี้ปรับปรุงใหม่แล้วมีอะไรบ้าง โอเคอ้าวมีคนเรียกผมนะฮะ คนใน clan เราเอง โอเค เดี๋ยวเราลงไปก่อนนะครับ โอเค เราลงมาแบบนี้เราไม่ได้รับ falling damage นะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เป็น ของซื้อของขายนะครับ ดาบเหล็กนะครับ 1,200 หมวกเหล็ก 1,300 เสื้อเหล็ก 1,200 กางเกงเหล็ก 1,250 รองเท้าเพชร 1,250 นะครับ คนยิ่งแหลกๆอยู่แหม นะ อันนี้ก็เป็นของเพชรนะครับผม ดาบเพชร1อัน 3,000 หมวกเพชร 3,000 เสื้อเพชร 3,000 กางเกงเพชร 3,000 รองเท้าเพชร 3,000 นะฮะ โอเค ธนูนะครับ 3,000 แล้วก็ลูกธนู 32 อัน 1,500 นะครับ ถ่ายนานแล้วนะ ถ่ายคลิปน่าเบื่อน่าเบื่อ มีอะไรให้สนุกบ้างอะ คิดไม่ออกนะฮะ อันนี้ก็เป็นขายอาหารนะฮะ แอปเปิล10 อัน 199 แอปเปิลทอง1อัน 100 นะฮะ แล้วก็ แครอท10 อัน 199 นะฮะ ผมคิดว่าซื้อแอปเปิลมัน คุ้มกว่าเนี่ย อะไรนะ แครอทนะ เพราะว่าแครอทมัน เพิ่มแค่หลอดอาหาร 1.5 เองมั้ง อันนี้ดูเงินคลิกนะครับ มี 107,000 อันนี้ก็ เป็นเติมซื้อยศนะฮะ อันนี้เป็น VP 1 50 บาท 7 วันนะครับ รับ 20,000 ชุดเกราะเพชร VP 2 90 บาท 7 วัน รับ 35,000 นะครับ แล้วก็รับชุดเพชรนะครับผม VIP 3 150 บาทนะครับ 7 วัน รับ 50,000 แล้วก็ชุดเกราะเพชรนะครับ VIP 4 200 บาท 7 วัน รับ 70,000 แล้วครับ แล้วก็เกราะ enchant นะครับ VIP 5 นะครับ 250 บาท 7 วัน รับ 100,000 บาทกับเกราะ enchant นะฮะ แล้วก็ staff 400 ครับ 15 วัน รับ 150,000 นะครับ แล้วก็ GM 1 1 วันนะครับ แล้วก็แอดมินครับผม 500 บาท 20 วันนะครับ รับ 250,000 นะครับ แล้วก็มี game mode 1 7 วันนะครับ สวัสดีฮะ <laughs> ไปแล้ว อันนี้เป็นอะไร ดูเงินคลิก มี 107,000 เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็เป็นป้าย status ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนนี้มีออนไลน์อยู่ 4 คนนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ผมเคยบอกแล้ว รู้สึกว่าเคยบอกแล้วมั้งครับว่าเปิดโดยใช้ leet.cc เหมือนผมนะ แล้วก็นี่ครับ วิธีการหาเงินคือคุณต้องตบหมูแล้วเอามาขายนะฮะแบบนี้ 1 อัน 50 บาท กว่าคุณจะซื้อชุดเพชรได้ก็ 300 ชิ้นนะฮะผม ลำบากนะฮะ สุดยอดมาก อันนี้ถ้าคือคุณออกมาโซนนี้นะครับ ตบกันได้แล้วนะครับ ก็ระวังตายกันด้วยนะครับ มีซอมบี้ด้วยนะฮะ โอ้โห สะดุ้ง ใจเย็น my friend เราแหลก เดี๋ยวแมปไม่โหลดด้วย อุ้ยเวล36แล้ว วิ่งก่อน วิ่งก่อน นี่ผมไม่ได้วิ่งเลยนะเนี่ย สุดจะแหลกนะฮะ โอเค เราเข้าไปที่ Spawn Protection ก่อน โอ้ย ผมลืมบอกตรงนี้ไป ตรงนี้เป็นอะไรครับผม ถือของไว้ครับผม ฝากของก็คือ คุณถือของที่ต้องการฝากครับ แล้วกดที่กล่องนะฮะ ถ้าคุณจะดูรายชื่อดูของก็กดตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ ก็จะมีของที่คุณฝากไว้นะครับ ผมฝากทราย ธนูแล้วก็ลูกธนูนะครับ โอเค ตัวเซิร์ฟมันก็เป็นประเภทพวก WarZ PVP กันนะครับ หน้าเซิร์ฟเขาเขียนว่า MC FUNNY WarZ นะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ IP เดี๋ยวทิ้งให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ มาเล่นกันเยอะๆนะ เซิร์ฟเต็มแค่ 10 คนนะฮะ บางทีแอดมินจัดกิจกรรมแล้วก็ได้ของดีนะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามเพื่อดูการพัฒนาคลิปของผมต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ